สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่หลอดพามาเลาะเบิ่งวิธีปลูกบักแตงกิ่งกับบักแตงไทยพี่น้อง ปลูกแตงไทยหลังเกี่ยวข้าวออกพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆครับ เกี่ยวข้าวออกแล้วก็เอาในบักแตงกิ่งแตงไทยเนี่ยมาหว่านเลยพี่น้อง หว่านแล้วก็ให้รถไถกลบเลยครับ แล้วก็คันมันงามขึ้นมา เราก็จึงเอาปุ๋ย ค่อยเอาปุ๋ยมาหยอดเอาพี่น้อง ปลูกง่ายๆ ได้เงินพร้อมพี่น้อง ดีกว่าปล่อยนาถิ่มยามแล้งครับ เพราะแตงไทยนี่ทนแล้งครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดสิพาไปเลาะเบิ่งครับ นี่แหละครับพี่น้อง พ่อใหญ่หลอดพาเลาะเบิ่งครับ จากหว่านแล้วไถกลบพี่น้อง นะครับ กำลังออกครับพี่น้อง ครับ ลมจักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่แม่นจักหน่อยหรอก ลมบักแฮงครับ เนี่ยครับ นี่แหละออกนำสิแหละครับพี่น้องนี่ กำลังออกก็มีครับนี่ ครับ กำลังออกพี่น้อง ครับ ครับ โอ้ รถไถหว่านกลบจังซี่ครับนี่ ห้อยรถไถก็เหยียบไปจังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับ กายนี้ขายนำบ่ทันพี่น้อง นะครับ ขายนำกับบ่ทันครับ หม่องใดดินดีเขาก็สิงามครับ เอาปุ๋ยมาใส่หยอดน้ำแจมแซมไปนำเนี่ยพี่น้อง งามขึ้นมาเรื่อยๆครับ เพราะดินไฮ่นามันก็ซุ่มอยู่แล้วครับ นาดินทรายพี่น้อง ครับ นี่หว่านถิ่มไปจังซี่แหละพี่น้อง ดีกว่าปล่อยนาถิ่มยามแล้งครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากเอาภูมิปัญญาไปใส่ก็บ่แพงพี่น้อง เอาไปเลยครับนี่ นะครับ เป็นบักแตงเหือ เป็นบักแตงนั่น อยู่นำก้อนขี้ไถเนี่ยเลยพี่น้องนี่ กำลังออกก็มีครับ นี่ครับ กำลังออกก็มีพี่น้อง นี่ครับ เบิดไฮ่เลยครับพี่น้อง คันบ่ค้านครับ พี่น้องอยากเฮ็ดนี่ หน้าทงหนึ่งนี่หว่านเบิดทง คันยามใหญ่สุกมากเก็บนำบ่ทันหรอกครับ นี่นะครับก้อนขี้ไถก็จังซี่พี่น้อง ปีกายบักโม่หว่านบักโม่ก็หว่านแกมไปนำครับปีกายนี่ บักแตงโม หว่านแล้วก็ปล่อยไว้จังซี่พี่น้อง นี่ครับ เกิดอยู่สมองครับพุ่น เฮ็ดไว้คือบักแตงเหือบักแตงอิหยังเฮานี่ครับ นี่ครับ อันนี้ดอกผักลืมผัวดอกพี่น้องนี่ นี่ งามคัก ไถเกี่ยวข้าวออกแล้วก็ มีในเก่ามาหว่านครับ ในก็บ่แม่นซุมอื่นดอกครับ ในก็คือยามเฮา อยากกินแตงไทยสุกนำตลาดจังซี่เฮาซื้อมากินแล้วเฮาก็เก็บในตากแดดตากแห้งไว้พี่น้อง พอเกี่ยวข้าวออกเฮาก็เอามาหว่านครับบัดเก็บไว้หลายเท่าใดยิ่งดีครับ เนี่ยหว่านจังซี่พี่น้อง นี่ครับนี่ ออกมาก็จังซี่แหละครับ ง่อยอยู่นำก้อนขี้ไถนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยว ขันยามแตกอุ้มงามมาพ่อใหญ่หลอดสิมาถ่ายมาให้เบิ่งอีกครับมาอัปเดตให้เบิ่งอีกพี่น้อง ว่างามส่ำใดครับ นี่แหละครับ แล้วก็แตกมา แมลงก็ไม่จ่อกินใบคือจังซี่แหละครับ นี่เบิดไฮ่พี่น้องเพิ่นหว่านเบิดไฮ่เลย ครับ แม่นเบิดไฮ่ เดี๋ยวยามเขางามแตกเป็นหน่วยเป็นหยังมาพ่อใหญ่หลอดสิมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง เพิ่นหว่านเบิดไฮ่พี่น้อง นี่อยู่ใต้กองเฟืองก็เกิดได้พี่น้อง จะแตงไทยครับ แม่นเบิดเดียวพี่น้อง ปลูกง่ายๆจังซี่แหละพี่น้อง ครับ หว่านนี่ครับ เกิดนำกองเฟืองนี่พี่น้องนี่ แยมไปนำต่อเฟืองต่อคอเขานี่ครับพี่น้อง มีเบิดครับใต้ก้อนขี้ไถพี่น้อง แม่นเบิดไฮ่แล้วครับ พ่อหลอดคือพาย่างไปเลาะบ่ทั่วหรอกครับมัน หลายโพด เลาะได้ซ้ำเลาะนี่พี่น้อง ก็หว่านไปเบิดไฮ่แล้วครับ แม่นเบิด นะครับ นี่ครับหว่านไปเบิดไฮ่พี่น้อง นี่ครับ แม่นเบิดแล้วพี่น้อง น้ำกอฟอกกอเฟืองแม่นเบิด คุณครับ แม่นเบิดไฮ่แล้วครับ หว่านเบิดไฮ่พี่น้อง พ่อใหญ่หลอดพาเลาะเบิ่ง กองเฟืองนี่กับบ้านก็ออกเลยพี่น้อง นี่ครับ เขาจะเกิดเขาก็แตกขึ้นมาพี่น้องมนเฟืองขึ้นมานี่นะครับ นี่ครับ เก็บน้ำบ่ทันพี่น้อง ปีกายนี่เก็บน้ำบ่ทันครับ นี่ก็กองให้ เป็นข้าวเจ้าดอครับ เป็นหว่าน เกี่ยวกวนหว่านกวน นี่ครับไถกบ หว่านแล้วก็ไถกบเสียพี่น้อง ก็ออกมา เดี๋ยวอีกจักเดือนพ่อใหญ่หลอดสิมาไทย มาอัปเดตให้เบิ่งครับยามโคงามแตก ปุ่มแตกหยังแล้วมันเป็นจังได ครับ ปลูกง่ายๆครับพี่น้อง ปลูกคือเฮ็ดเล่นเนี่ยพี่น้องเว้าซื่อ หว่านแล้วก็ไถกบต่อเฟืองเฮ็ดคือเฮ็ดเล่นนี่คือบ่อยากกินนี่แม่พี่น้อง แต่ว่าคันยามเป็นหน่วยเป็นหยังมานี่เก็บนำบ่ทันครับ เบิดไฮ่ล่ะครับ หว่านอยู่เบิดไฮ่ นี่ครับผมได้รถไถไถบ่เข้าเขา หว่านแล้วขูลงก็ออกคือเก่าครับพี่น้อง เทิงข้างเทิงเฟืองก็มี แม่นเบิดไฮ่ล่ะครับเพิ่นหว่าน นะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่หลอดจะมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จักเดือนหน้าเนาะครับเนาะ จักเดือนเท่ากัน เป็นหน่วยก็สิมาเอาอีกเทื่อนึง นะครับ เฮ็ดง่ายๆ ปลูกง่ายๆ ได้ผลดีพร้อมพี่น้อง ได้เงินใช้พร้อม ไอ้ก่อนสิปล่อยถิ่ม นาถิ่มไว้ยามแล้ง น้ำก็บ่ได้สูบใส่ นะครับ ใครอยากเอาภูมิปัญญาไปใช้ก็บ่แพงนะครับพี่น้อง เอาไปใช้ได้คือกันครับ ปลูกง่ายเฮ็ดง่ายพี่น้อง นะครับ หว่านแล้วก็ออกจั่งซี้นะพี่น้อง ออกแล้วก็จะเก็บหน่วยอย่างเดียวบาด หม่องใดปุ๊บนั่นก็เอาปุ๋ยมาหยอดเนี่ย เสริมไป ดินก็ยังซุ่มๆ อยู่ครับ เป็นดินทรายพี่น้อง นะครับ หว่านแล้วออกจั่งซี้ครับ นี่ครับ หว่านแล้วออกก็ได้ผล ได้อยู่ได้กินพี่น้อง ได้ขายพร้อม ได้เงินใช้พร้อม นะครับ ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่หลอดสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหลังครับผม แค่นี้แหละครับ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อใหญ่หลอดเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนำเด้อครับพี่น้อง ครับผมแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ